ชิ้นใหญ่ๆเลยพี่น้องหมูจัมโบ้ ชิ้นใหญ่ๆยาวๆมากินนำกัน ขอเสียงนะครับ โจโย่งพาแซ่บ สวัสดีครับพี่น้องโจโย่งครับผม มามื้อนี้มากินอ่อมหมูจัมโบ้นำกันพี่น้อง ชิ้นใหญ่ๆครับอ่อมหมูจัมโบ้มื้อนี้ มาลุยนำกันได้ครับพี่น้อง เอานำเลยครับ เอาลองหมูก่อนครับ ชิ้นใหญ่ๆพี่น้อง
ชิ้นใหญ่ๆพี่น้อง
แบบครับ ชิ้นใหญ่ๆเต็มปากเต็มคำ จำน้ำ มา แซ่บมาก เอา ซดน้ำตามพี่น้อง ฮ่า นัวครับ นัวปลาแดก ฮะ ซดบวบๆตามครับ แซ่บครับ หอมผักอีตู่พี่น้อง เอาผักอีตู่เน้นๆครับ แซ่บครับ ต่อด้วยหัวหอมครับ จำน้ำอยู่กันนะ แซ่บมาก ซดน้ำตาม โอ้ เด็ดมากพี่น้อง มาเด้อไผสิได้กินข้าวพี่น้องมากินนำกัน อ่อมหมูจัมโบ้ครับ ชิ้นใหญ่ๆเลยพี่น้องหมูจัมโบ้ แซ่บมาก เด็ดครับ ตามด้วยลูกโดดพี่น้อง ครับ เอามะเขือกับบวบครับ เอาผักอีตูกับหัวหอมพี่น้อง แซ่บมาก กินลูกโดดไปเผ็ดเลยพี่น้อง โอ้ นะ จำน้ำแก้เผ็ด น้ำนัวๆปลาแดกพี่น้อง สดตัว นำด้วยหมู ครับ มาพี่น้องมากินน้ำกัน แซ่บๆเลยครับมื้อนี้ ผัก ต่อด้วยลูกโดด ต่อด้วยหมูพี่น้อง ชิ้นใหญ่ๆยาวๆ มากินน้ำกัน โอ้แซ่บมากพี่น้อง นะ จำน้ำนัวๆนัวปลาแดก นะสดบวบตาม แซ่บครับ นะ ตามด้วยบักเขือ แซ่บมาก ตามด้วยหมูชิ้นใหญ่ๆพี่น้อง ต่อด้วยหัวหอม ตามด้วยลูกโดด แซ่บมาก ต่อด้วยหมูชิ้นใหญ่ๆพี่น้อง แซ่บมาก นะ สดน้ำรองคอ โอ้ แซ่บมากพี่น้อง เด็ดเลยอ่อมหมูจัมโบ้พี่น้อง มื้อนี้ก็อิ่มอีกแล้วครับพี่น้องเอ้ย หมูชิ้นใหญ่ๆ เต็มปากเต็มคำ แซ่บคัก อย่าลืมติดตามกับคลิปหน้าเด้อพี่น้อง สิได้หยังมากิน สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย